เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ realme X3 สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับสโลแกน พลังซูมพลังแรง ซึ่งจุดขายของเขานะคะอยู่ที่กล้องถ่ายรูปนั่นเองค่ะ ส่วนดีไซน์นะคะจะเป็นอย่างไร และกล้องจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันที่ดีไซน์ตัวเครื่อง realme X3 SuperZoom กันบ้างค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอแบบ Ultra Smooth Display ขนาด 6.6 นิ้ว และรองรับ Ultra Refresh สูงถึง 120 Hz ทำให้การแสดงผลภาพมีความ smooth มากขึ้น ส่วนกระจกหน้าเป็นแบบ Gorilla Glass 5 ป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี แถมยังกันน้ำด้วยระบบป้องกันถึง 3 ชั้น และรองรับระบบสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างของตัวเครื่อง ใช้เวลาในการปลดล็อกเพียง 0.3 วินาทีเท่านั้นค่ะ โดย realme X3 SuperZoom รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องด้านหลัง 4 ตัวแบบ AI Quad Camera ซึ่งนอกจากจะมีความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซลแล้ว ยังมาพร้อมกับเลนส์ Periscope Telephoto ซึ่งซูมได้ไกลถึง 60 เท่าเลยทีเดียว สมกับชื่อสโลแกนพลังซูมนั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจุดเด่นของกล้องแต่ละตัวบน realme X3 SuperZoom มีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่กล้องตัวหลักก่อน ซึ่งมีความละเอียดถึง 64 ล้านพิกเซล อีกทั้งยังใช้เซ็นเซอร์ Samsung ISOCELL GW1 พร้อมเทคโนโลยี Quad Bayer ด้วยการรวม 4 พิกเซลที่อยู่ติดกันให้กลายเป็นพิกเซลเดียว ทำให้ได้ภาพถ่ายที่มีคุณภาพสูง และเก็บรายละเอียดได้อย่างคมชัดแม้จะถ่ายในที่แสงน้อย สำหรับใครที่ชอบถ่ายภาพมุมกว้าง realme X3 SuperZoom รุ่นนี้ก็จัดมาให้อีกเช่นกัน กับเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ที่สามารถเก็บมุมกว้างได้มากถึง 119 องศาเลยทีเดียว สุดท้ายเป็นเลนส์ macro สำหรับถ่ายภาพในระยะใกล้ที่ 4 เซนติเมตร ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล เรียกได้ว่า realme X3 SuperZoom รุ่นนี้รองรับการถ่ายภาพได้ครบทุกระยะในรุ่นเดียวค่ะ ส่วนใครที่ชอบถ่ายภาพเซลฟี่ด้วยกล้องหน้า realme X3 SuperZoom รุ่นนี้ก็จัดกล้องหน้ามาให้ถึง 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งเป็นกล้องคู่หน้าแบบ Dual In Display Selfie โดยกล้องหลักมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องตัวที่ 2 เป็นกล้องแบบ Super Wide Angle Camera ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ที่มีมุมมองกว้างถึง 105 องศา ทำให้การถ่ายภาพเซลฟี่กลุ่มด้วยกล้องหน้าเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เก็บภาพได้ครบทุกคนไม่ตกหล่นใครไปอย่างแน่นอน realme X3 SuperZoom รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 855 Plus ความเร็ว 2.96 GHz ซึ่งเป็นชิปเซ็ตระดับเรือธงที่มีประสิทธิภาพดีกว่า Snapdragon 855 ถึง 15% การันตีได้จากคะแนน Benchmark บนโปรแกรม AnTuTu ที่ได้คะแนนสูงถึง 510,000 คะแนนเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ realme X3 SuperZoom ยังมาพร้อมกับชิปประมวลผลกราฟิก Adreno 640 แรมขนาด 12 GB และรอมขนาด 256 GB แบบ UFS 3.0 ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น อีกทั้งยังตอบโจทย์สายเกมเมอร์ด้วยเช่นกัน เพราะรุ่นนี้รองรับ Snapdragon Elite Gaming และโหมดภาพแบบ HDR ช่วยลดความหน่วงของเกมได้ถึง 90% ค่ะ ด้านแบตเตอรี่มีขนาดความจุมากถึง 4,200 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็วแบบ Dart Charge ขนาด 30 วัตต์ โดยใช้เวลาการชาร์จเต็ม 100% เพียง 50 นาทีเท่านั้นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ realme X3 SuperZoom สมกับการรอคอยกันเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับ realme X3 มีให้เลือก 2 สีนะคะ นั่นก็คือ Arctic White และก็ Glacial Blue ค่ะ และเร็วๆนี้นะคะจะมีรีวิว realme X3 SuperZoom แบบฉบับเต็มอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสำหรับวันนี้แก้วขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ